สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานครับช่องที่จะนำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเกจิชื่อดังเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมานำเสนอมารีวิวมาแบ่งปันนะครับให้กับทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับวันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานขอนำทุกท่านนะครับมาชมพระที่ถือว่าอาจะเป็นพระโซนอีสานนิดนึงนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้อยู่โซนภาคกลางเนาะเผื่อพี่ๆหลายๆคน ส่วนมากตอนนี้จะทำพระใหม่แล้วก็จะมี เอฟ ซี นะครับก็มาชมพระเก่ากันบ้างนะครับพระเก่าก็คือหลวงปู่จันทร์นะครับพระเทพสิทธาจารย์นะครับอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะครับก็ถือว่าเป็นพระเถระที่ได้รับความนิยมในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับเพราะว่า เหรียญหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่นั้น มีการจัดสร้างที่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะมีเพียงแค่สามรุ่นหลักๆนะที่ทันนะครับมีแค่สามรุ่นเท่านั้นที่ทันนะวันนี้ถือว่าได้ตัวที่หายากมานิดนึงก็เลยอยากมาทำคลิปเอาไว้เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าได้แบ่งปันไปแล้วนะครับนะจะได้เตรียมจัดส่งให้กับลูกค้าก็ก็เลยโอ้ขอลงคลิปไว้ก่อนเนาะ <laughs> ว่า หลายปีนะกว่าผมจะหาได้นะครับซึ่งเหรียญของหลวงปู่จันทร์นั้นผมเคยเคยทำคลิปมาสักระยะในช่วงที่ผมหัดหัดลงคลิป YouTube ใหม่ๆนะครับนี่คือ เหรียญของหลวงปู่จันทร์นะครับวันนี้มีให้ดูมีให้ชมสองเหรียญนะครับนี่ครับหลวงปู่จันทร์นะครับพระเทพสิทธาจารย์นะครับนะก็คือเป็นพระที่ เถระชั้นผู้ใหญ่นะครับในยุคนั้นนะครับปีเหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับเหรียญหลวงปู่นั้นมีการสร้างอยู่ประมาณสามรุ่นหลักๆนะครับที่ได้รับความนิยมมีแค่สามรุ่นหลักๆนี่คือรุ่นที่สามนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ส่วนรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนั้นโอ้โหนะผมคง <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะมีบุญวาสนาได้จับไหมเพราะว่าราคานั้นค่อนข้างแพงแล้วก็ความหายากก็ค่อนข้างยากเลยวันนี้ก็ถือว่า หายากนะรุ่นสามรุ่นนี้ก็ถือว่าหายากพอสมควรนะครับเหรียญที่สวยๆผิวแบบนี้นี่ผมใส่กล่องไว้แบบนี้เลยนี่นะครับเหรียญหลวงปู่จันทร์วัดสุเทพนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ อ่ามีสามพิมพ์หลักๆนะครับพิมพ์ยันเต็มนะครับ ยันพุทธนะครับแล้วก็ยันขาดนะครับอ่ามีทั้งหมดสามยันนะครับอ่าอีกครั้งหนึ่งนะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นสามรุ่นนี้นะครับจะมีทั้งหมดอยู่สามพิมพ์หลักๆนะครับก็คือพิมพ์ยันเต็มนะครับยันเต็มนะครับยันเต็มนะครับแล้วก็ยันพุทธยันพุทธสมาคมแล้วก็ยันขาดนะครับที่นิยมมากที่สุดก็คือยันเต็มนะครับแต่ว่ายันเต็มนั้นจะจะมีบล็อกเสริมมีสร้างขึ้นมาทีหลังค่อนข้างเยอะดังนั้นคนที่เช่าหาบูชาก็ระวังด้วยนะครับราคานี้ถ้ายันเต็มถ้าถ้าสวยๆนะเดี๋ยววันนี้จะมีจุดตายให้ดูด้วยนะครับว่าจุดตายดูตรงไหนนะก็จุดเดียวกันกับกับยันพุทธของผมจะเป็นยันพุทธนะครับนี่ยันพุทธวันนี้นะครับนี่เหรียญยันพุทธจะเป็นยันลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่ายันพุทธสมาคมแต่ผิวตัวนี้จะออกสึกนิดนึงแล้วนะครับน่าจะผ่านการใช้งานมาพอสมควรจึงทำให้ผิวของเหรียญนั้นค่อนข้างสึกไปนิดนึงนะครับราคาก็หลักร้อยนะครับตัวนี้จะไม่แพงมากนะครับอ่านะครับตัวนี้นะครับเป็นยันพุทธสมาคมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น เหรียญที่ถือว่าอ่าผิวนี้สวยนะครับผิวค่อนข้างสวยเลยก็ว่าได้นะครับก็ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับจุดต่างๆนะครับของเหรียญ ตัวนี้เลยนะครับว่ามีจุดโอ้โหนะต่างๆอยู่ตรงไหนที่เราจะดูนะครับบล็อคนิยมเขาดูตรงไหนกันนะครับนี่คือ ผิวประหลอดดำๆแบบนี้ค่อนข้างหายากนะพี่ๆนะ ค่อนข้างหายากเลยผมบอกเลยนะครับก็เวลาดูจุดต่างๆก็แต่ละคนอาจจะดูไม่เหมือนกันแต่ว่าจุดตายเนี่ยผมว่าอยู่ที่ตรงคำว่ามีเขาที่เขาพูดกันนะมีเขามีเขา เราจะดูตรงไหนนะครับอันนี้ดูผิวแบบอันนี้คือเหรียญที่แบบผิวสวยนะประมาณปีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองอยู่ในช่วงนั้นช่วงพีคๆนะครับช่วงที่ พระเก่ายังราคาเศรษฐกิจยังดีๆนี่เหรียญนี้ก็คือ สาม สี่ถึง ห้าพัน บาทนะครับราคานะตอนนั้นแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจนะครับปีหกห้าเนี่ยโอ้ช่วงที่ทำคลิปในปีสองห้าหกห้าเนี่ย เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะพี่ๆนะ <laughs> เหรียญก็ราคาหล่นลงมาก็ราคาก็ หลัก สองพัน นะครับ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับก็อยู่ในเรทนี้นะครับอันนี้พูดราคาให้ฟังว่าปัจจุบันก็มีขึ้นมีลงนะครับพระเก่าแต่ว่า สภาพนี้ผมว่านี่นะสวยๆเลยนะครับอ่ะเราก็ดูจุดต่างๆนดูสภาพผิวนะครับนี่ดูสังเกตตัวหนังสือนะครับหลวงปู่จันทร์พระเทพสิทธาจารย์นะครับจันทร์ เขมิยะเถระนี่นะครับนี่ครับดูสังเกตตัวหนังสือตัวนี้จะจะคล้ายๆเข้าไปในเนื้อเหรียญนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับนี่นะครับจะไม่นูนนะครับตรงไม้หันอากาศตรงจันทร์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ดูใบหน้าดูอะไรต่างๆจมูกของเหรียญรุ่นนี้ส่วนมากจะโดนนะครับจะไม่ค่อยมีจมูกโด่งนะถ้าจมูกโด่งในส่วนมากผมเห็นจะเป็นบล็อกเสริมนะครับบล็อกเสริมนะครับแล้วก็จมูกส่วนมากจะโดนเกือบทุกเหรียญนะครับจมูกเนี่ยจะโดนแต่ว่าจะโดนแบบไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับไม่ถึงกับน่าเกลียดหมายความไม่ได้บี้หรืออะไรนะครับก็จะโดนพอประมาณนะครับอ่าจุดสังเกตก็จะมีเนื้อเกินๆนะครับนี่ครับสังเกตเนื้อเกินๆนะครับนี่ครับจะมีตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับ นะอันนี้คือ เนื้อเกินนะครับแล้วก็ด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญต่างๆแล้วก็ดู การดูพระเก่าเนี่ยมันต้องดูสภาพผิวเนาะผมว่าเนาะมันมันจะไม่เหมือนพระใหม่นะครับเราก็ต้องดูผิวดูอะไรด้วยนะครับว่าสภาพผิวพระเก่าพระปีสองพันห้าร้อยสิบห้าเนี่ยเหรียญมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับที่ที่ ที่ส่องดูมันจะต้องใช้ความชำนาญมากกว่าพระใหม่นิดนึงนะครับจะแตกต่างจากพระใหม่นะพระใหม่เนี่ยเราจะดูขนแมวดูอะไรที่มัน มันปั๊มมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าพระเก่านี่ก็ต้องดูแบบ ละเอียดนิดนึงนะครับนี่ครับดูสภาพผิวดูดูดูภาพรวมด้วยนะครับนี่ครับแต่จุดตายหลักๆของเหรียญรุ่นนี้นะครับนะก็จะมีหลายๆจุดเนาะนี่นะครับ เราก็จะดูได้นะครับดูสภาพผิวเนาะผมว่านะห่วงนี้นี่ครับมีเนื้อเกินมีอะไรนะครับการปลิ้นของห่วงแบบนี้นะครับการปลิ้นของหูห่วงนะครับนี่ครับ นะฮะ ก็ก็ดูได้นะครับนี่ครับโอ้โหนะ นี่นะครับ อ่ะจุดตายจริงๆดูแค่จุดเดียวนะครับผมว่านี่ครับตรงเขาตรงขอบตัดนะครับขอบตัดประมาณสิบ สิบสามนาฬิกานี่แหละนี่ นะครับสิบสามนาฬิกาเนี่ยนี่ครับ นี่คือจุดตายของเหรียญที่นิยมเลยนะครับจะมีทั้งบล็อก บล็อกยันต์เต็มนะครับยันต์ขาดแล้วก็ยันต์พุทธนี่ครับถ้า ถ้ามีเขาตรงนี้นี่ครับสังเกตการตัดขอบเหรียญนะครับเกิดจากการตัดขอบเหรียญเนาะน่าจะเป็นที่บล็อกของการตัดนี่นะครับจุดตายของเขาก็คือดูแค่ตรงนี้เลยนะครับถ้ามีเขานี่ อ่าจบเลยนะครับจุดจบของเหรียญเลยว่าแท้นะครับนี่ครับจะมีเขาตรงนี้นะครับแล้วก็ราคา มันจะมีทั้งบล็อกที่มีเขากับไม่มีเขานะเผื่อหลายๆคนไปดูเหรียญของตัวเองแล้วแบบไม่มีเขาแล้วตีเป็นเก๊ไม่ใช่นะครับไม่มีเขานี่มีเหรียญแท้ด้วยนะครับนี่คือแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกที่มีเขานี่ จะราคาสูงกว่าแล้วก็ได้รับความนิยมมากกว่านี่ครับแล้วก็จะถือว่ามันแท้ไปเลยนะครับจะดูว่าแท้เลยนะครับก็คือดูง่ายนี่ครับนี่ครับดูเขานะครับถ้ามองด้านหน้าก็อาจจะไม่เห็นนะครับนี่แต่ถ้ามองด้านข้างปุ๊บนี่เราจะเห็นตัวขอบเหรียญจะมีนูนขึ้นตัวนี้เขาเรียกว่าเขาเนาะอ่าหรือหัวโนหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับก็แล้วแต่แต่ส่วนมากเขาจะเรียกว่ามีเขานะครับนี่ครับตรงนี้นะครับนี่ครับตรงจุดมีเขามันจะนูนขึ้นนะครับก็เกิดจากอ่าพิมพ์ตัดเนาะ ตัวตัดเหรียญนะครับนี่ครับก็จะดูง่ายๆตรงนี้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาจุดตายจุดเดียวนี่แหละพี่นะชัดเจนไปเลยนะครับถ้าใครมีบล็อกนี้นะครับราคาจะแพงกว่าบล็อกอื่นเดี๋ยวดูบล็อกที่ไม่มีเขาบ้างนี่ครับเป็นยันพุทธสมาคมเหมือนกัน อ๋อยันพุทธพุทธสมาคมนะพี่นะบางทีก็จะมีการต่อโค้ดด้วยนะครับต่อโค้ดระหว่างช่วงนี้นะครับจะมีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ดนะครับ นี่คือเหรียญนี้จะค่อนข้างสึกนะอันนี้น่าจะเป็นบล็อกไซน์นะบล็อกไซน์ก็อาจจะทำมาทีหลังนะครับก็ตัวหนังสืออะไรแตกต่างก็จะแตกต่างกับบล็อกเมื่อกี้นิดนึงนะครับนี่ครับ นะบล็อกไซน์นะครับ นี่ครับตัวตัดของเขาจะไม่มีเขานะครับอันนี้ก็จะราคาเบานะอันนี้ของผมนี่ก็ยังอยู่หลักร้อยนะครับนี่แต่ถ้าผิวดำๆเหมือนตัวนี้นะก็ยังหลัก หลักร้อยหรือหลักพันต้นๆนะครับถ้าไม่มีเขานะครับก็จะไม่ราคาไม่แรงมากถึง สองพัน ประมาณนี้นะครับแต่ถ้ามีเขาเนี่ยคือสามถึงห้าเลยนะครับราคาก็จะพุ่งมานิดนึงนะครับนี่คือสภาพอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับหลายๆเหรียญพระยุคเก่านะครับนี่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะก็ถือว่าถ้าใครมีก็ติดต่อมาได้นะครับผมก็รับเช่านะครับถ้าราคาไปกันได้เนาะ <laughs> ราคาไปกันได้นะครับก็เอามาให้ชมกันนะครับสำหรับพระเก่าอย่าลืมนะครับบล็อกมีเขานะบล็อกมีเขานี่ดูแค่จุดนี้จุดเดียวจบนะครับจบเลย นะครับนี่ครับจะมีรอยตัดนะครับที่มีเขานูนขึ้นตรงนี้นี่ครับ นี่นะอันนี้คือบล็อกมีเขานะครับจบทีเดียวนะครับก็สภาพผิวแบบนี้หายากนะผมว่าหายากเลยวันนี้ก็ถือว่าเอาพระเก่านะครับของสายอีสานนะครับที่น่าเก็บสะสมนะราคาก็แรงใช้ได้เลยนะครับก็ท่านใดสนใจเช่าหาบูชาหรือต้องการแบ่งปันนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็รับทั้งเช่าบูชานะครับแล้วก็ แบ่งบูชานะครับก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับวันนี้ก็จะได้นำคลิปดีๆเหรียญดีๆมาแบ่งปันทุกๆท่านได้รับชมกันขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาชมช่องของพระเหรียญสายภูพานในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับสวัสดีครับ